โอเคครับเชิญเลยฮะ
ครับเรียนท่าน ตัวแทนของกรมทางหลวงนะครับผมนายกมลไกรวนุสรณ์นะครับรองประธานธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรสาคร ก็ อย่างเมื่อกี้เสี่ยหมูเมืองทองพูดไปชัดเจน คนสมุทรสาครเดือดร้อนนะครับ ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่ท่านวิศวะบอกว่าจะใช้ <coughs> ยูเทิร์นร่วมกับ เอ็ม แปดสิบสอง เนี่ย ผมฟังข่าวว่าเขาจะทำแค่บ้านแพ้วนะครับ เขาจะหยุดโครงการไว้ก่อน ไม่รู้นะมันจะจริงไม่จริงผมพอดีได้ข่าวมานะครับแต่ท่านก็จะใช้ตัวนี้ร่วมเป็นทางยูเทิร์นอีกสองจุดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ยูเทิร์นหัวโตที่หน้าเกตุมเนี่ย พอดีผมเป็นประธานธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็ลงไปตรวจพื้นที่ใช้งบไปห้าสิบกว่าล้านเองครับแล้วงบจังหวัดด้วยไม่ใช่งบทางหลวงด้วย ท่านบอกจะปิดทั้งหมดผมก็เสียดายจริงๆห้าสิบกว่าล้านนี่ใช้ไม่ถึงเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยใช้มาสี่ปี ครับสมัยผู้ว่าปูนะครับแล้วท่านบอกว่าจะไม่ใช้แล้วจะใช้ทางยูเทิร์นทั้งหมด ภาษีของสมุทรสาครแท้ๆเนี่ยอย่างที่เสี่ยหมูบอกเนี่ย งบฟังก์ชันจากกรมของท่านเนี่ยมาน้อยมาก ซ่อมถนนปีเจ็ดสิบพอดีผมก็เป็น กรรมการยุทธศาสตร์จังหวัด ก็มาของบจังหวัดเอง ซ่อมถนนสี่จุด นะครับร้อยกว่าล้าน งบเจ็ดสิบนะครับ เนี่ยแล้วอย่างตรงเกตุมเนี่ย ยกๆเลยที่น้ำท่วมเนี่ย โดยผ่านเขามาร้องศูนย์ดำรงธรรมซ่อมไปกิโลหนึ่งสี่สิบหกล้าน ยกไปสามสิบเซนผมเพิ่งไปรับไปตรวจงานเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเนี่ยครับกรรมการผมเนี่ย แล้วผมถามว่า ทำไมไม่ ทำเป็นบูรณาการไปเลยว่าทางเนี่ยเส้นเนี้ยเราจะทำยังไง ปัจจุบันเนี่ยที่ท่านใช้เวลาสี่ร้อยห้าสิบวันเนี่ยตอนนี้ใช้มาสามร้อยวันสามร้อยกว่าวันแล้ว เพราะที่สัมมนาครั้งแรกผมก็เข้านะครับ เออ ส่วนใหญ่เนี่ยของเราเนี่ยก็ขยายไปเยอะแล้วและอย่างเมื่อกี้ที่ ท่านแรกที่พูดผมไม่รู้นะเพราะผมมองไม่เห็นอยู่ข้างหลัง คือความไม่สะดวกก็ ต้องไปยูเทิร์นแต่ละจุดนะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ย บ้านเขาอยู่ใกล้ก็เดือดร้อนน้อย ถ้าเขาต้องยูเทิร์นไกลเขาก็เดือดร้อนมากน้ำมันเขานะครับ เขาต้องยูเทิร์นทุกวันถ้าเคยใช้วันละห้าสิบบาท ถ้ายูเทิร์นเป็นร้อยบาทเนี่ย ปีนึงสามร้อยหกสิบห้าวันถ้าคูณห้าสิบ สิบปีนะถ้าคูณไปอีกสี่ ก็นี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ไม่ได้รู้ข้อมูล ของส่วนราชการที่ท่านทำหนึ่งทำสองทำสาม ผมก็อยากจะบอกว่าไอ้การทำ อี เอ ของท่านเนี่ย บางที บริษัทที่มาทำ รู้เฉพาะกลุ่ม พอดีผมเนี่ยโครงการในสมุทรสาครที่ผมเป็นคณะธรรมาภิบาลเนี่ย จังหวัดผมเล็กครับมีกี่โครงการผมขอดูทุกโครงการ จะใช้งบ ฟังก์ชันมาก็ดีหรือจะใช้งบกลุ่มจังหวัดก็ดีหรือจะใช้งบ ของในจังหวัด ก็อย่างที่บอกครับเสียภาษีอันดับต้นๆแต่สาธารณูปโภคนี่ ล้าหลังครับ พระรามสองเนี่ย ไม่คนทั้งประเทศรู้จักดีครับถนนเจ็ดชั่วโคตร ไอโครงการ เอ็ม แปดสอง ตายไปเท่าไหร่ครับ แล้วถามว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ ยังไม่มีใครออกมาเลยครับว่ารับผิดชอบ เนี่ยตรงที่หาดตรงปั๊มไปก่อนเมืองใหม่เนี่ย ก็ตายไปตั้งห้าหกคน ก็ ไม่มีใครรับผิดชอบ โยนไปอย่างเดียวผู้รับเหมานะครับแล้วผมถามว่า ของกรมทางหลวงที่คุมก่อสร้าง คุมคุมกันยังไงครับ อย่างยูเทิร์นยูเทิร์นวิภาราม ก็ตกมาทับคนตายไปสองคน นั่นนั่นซ่อมนะครับไม่ได้ทำใหม่ แล้วผมฝากอีกนิดนึงนะครับถ้าท่านได้ทำเนี่ย เวลาจะต้องขออนุญาตนะครับ เรื่องลุกล้ำลำน้ำก็ดี นะครับเพราะว่า ยกตัวอย่างสะพานข้ามท่าจีนเนี่ย พอดี ท่านผู้ตรวจสำนักนายกเนี่ยก็มอบหมายให้ผมเนี่ยนายกมลเนี่ย ลงไปตรวจพร้อมกับปปทภาคเจ็ด โดยเฉพาะตอนตอนที่เจ็ดของทาง เอ็ม แปดสิบสอง เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขาสร้างช้าเพราะ เขาได้รับอนุญาตช้าไปหกเดือน เขาถึงทำไม่ไม่ทันแน่นอน เพราะเขาบอกว่าเขาทำไม่ทันในสัญญา ก็จะฝากไปด้วยว่าถ้าตรงไหนต้องมีขออนุญาตเนี่ย ก็ดีครับท่านขอเองหรือเป็นผู้รับเหมาขอผมก็ไม่ทราบระบบราชการแต่ตรงเนี้ยมันเป็นกรณีศึกษาว่าเพราะมันไม่ขออนุญาตไม่ได้เขาลงมือช้าไปหกเดือน ความเดือดร้อนก็ตกกระทบคนสมุทรสาครช้าไปหกเดือน แล้วทุกวันนี้ก็ประชาสัมพันธ์หกแปดเปิดแน่หกแปดเปิดแน่ โครงการเฉลี่ยแล้วเนี่ย แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ออกสื่อของทางหลวงบินโดรนให้ดูว่าที่เสร็จแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วกลางคืนก็ยังปิดชาวบ้านใช้ไม่ได้อีกเพื่อไปอำนวยความสะดวกไอ้ตอนที่หักตรงนี้กับแถวหน้าเซ็นทรัล แล้วใครเดือดร้อนครับชาวบ้าน ผู้รับเหมาไม่เดือดร้อนเพราะกรมทางหลวงผมไม่ทราบว่าเกรงใจอะไรผู้รับเหมาหนักหนา เนี่ยอย่างนั้นอย่างเมื่อกี้บอกเข้าเมืองเข้าไม่ถูก ผมก็บอกว่าทำไงบายพาสก็ได้ ตรงศูนย์ฮอนด้าเนี่ยคุณให้ออกเข้าข้างในเราเพราะตรงนั้นไม่ได้ทำแล้วไปเข้าโรงโรงพยาบาลพระรามสามไอ้มหาชัยสาม คุณปิดอย่างเงี้ยคนจะมาจากกระทุ่มแบนก็ต้องไปเข้ามหาชัยสามคนมาจากแม่กลองจะเข้าเมืองก็ต้องมาเข้ามหาชัยสาม ตัดกันหมดแล้วจาก เจ็ดเลนมาเหลือสามเลนพอมาหน้ามหาเมืองไทยมหาชัยเมืองใหม่เหลือสองเลนหน้าตลาดลีลาแล้วยังแถมตัดมาจาก ทางสาลีอีกเป็นทางตัดตรงศูนย์ลีโน่เหลือเลนครึ่งผมถามว่ารถมาเจ็ดแปดเลนนะเมื่อไหร่ก็ติด นะครับก็ก็ฝากด้วยตรงนี้โดยเฉพาะผมติดใจเนี่ยรื้อสะพานข้ามทางรถไฟเนี่ยนี่ขนาดสมุทรสาครไม่รื้อเนี่ยยังโคตรติดติดดูไม่จืดนะครับแล้วเรื่องย้ายสาธารณูปโภคเนี่ย เกี่ยงกันระหว่างเทศบาลนคร กับ ผู้รับเหมา แขวงทางหลวงสมุทรสาครทำไมไม่มาหาเขาแล้วครับว่าเฮ้ยยักย้ายให้หน่อยเนี่ยจนป่านนี้ทางจะลง เสายังไม่ได้ขึ้นเลยครับ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีบอกหกแปดเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ครับ ใช้ได้ที่เก่าข้างล่าง แล้วก็ถนนพังกว่าเก่า ก็ก็ฝากด้วยครับ อย่ามาเบียดเบียนเงินสมุทรสาครนะครับเอาเงินส่วนกลางเนี่ยบางท่านทำมาเลยครับ เพราะมัน สมุทรสาครนี่จังหวัดใหญ่นะครับอำเภอเมืองอำเภอเดียวอำเภอเมืองอำเภอเดียวเนี่ยมากกว่าคนสมุทรสาครทั้งจังหวัด แต่ถนนที่ตัดใหม่นะครับ สู้สมุทรสงครามไม่ได้ เนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับเพราะโครงการของท่านแต่ละโครงการถ้านับหนึ่งวันนี้ครับตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบ อีกแปดปีหรือสิบปีเสร็จผมไม่รู้จะได้อยู่ใช้ไหมขอบคุณมากครับ
ครับ แม่ ให้ให้ท่านกมลขึ้นก่อนคนแรก